สวดครับ สวดให้เจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นหลายเลย นะครับจังไหนก็สู่เจ้าหน้าที่บ่ได้ดอกหำเอ้ยอย่าเก่งหลายอย่าเก่ง นะครับเก่งใส่เจ้าหน้าที่เก่งใส่กระบอกมันบ่ได้เด้หำ
แม่นเก็บฟรีแล้ว
ก็เจ้ายืนอยู่ในหาคนไม่ต้องสิใส่เจ้าหน้าที่แม่โอ้ยเงียบอยู่ดอก
เก็บแล้ว ทางเพิ่งเดี๋ยวเห็นได้ป่ะดิ
เจ้าหน้าที่หลายนะครับอยู่นี่มีแต่คนบางมวลบ่ครับพี่น้องครับ
แมน
คนไหนมีเรื่องคนไหนหาเรื่องลากเข้าไปข้างนอกเลยครับเจ้าหน้าที่ครับ
และสำคัญที่สุดนะครับกล้องตอนนี้พี่น้องกำลังเบิ่งทั่วโลกแล้วล่ะเด้ออยากอายพี่น้องทั่วโลกแน่
ครับ ครับคนไหนมีเรื่องหันกล้องเลยในกลุ่มปิดเดี๋ยวให้เป็น
หันกล้องเลย
คลิปเป็นภาพประกอบหลายมองแล้วขอคลิป
ใช่
นะครับในการประกอบ
เราอาจจะไม่ได้ให้คนดูทั่วโลกแต่เราจะตัดเป็นคลิปเพื่อส่งเจ้าหน้าที่
แมนครับ
นะครับ
ปีกันย้อยหันกล้องใส่ไว้ได้บันทึกไว้
ฝากทีมงานเท่านั้น
นะครับเพื่อเป็นเจ้าที่เป็นหลักฐานให้เจ้าหน้าที่ได้ทำงานง่ายนะครับหลายมองแล้วนะครับเพื่อใส่ตรงนี้เขาเพื่อขอคลิปหลักฐานผู้ใดมีเรื่องกันแล้วคุณก็ได้จ่ายค่าหมอลำนะครับ
ใช่ เอา แมน นี่ เป็นกฎหมายบังคับด้วยนะครับวันนี้เพิ่มมาเองสมเด็จ
ครับ
นะครับเป็นผู้กำกับมาเอง
ว่าผมก็ยืนมึงยังไม่หาคนในแม่กันน้อยๆไม่ก็ต้องมาแกล้งสิไปเก่งกับเขาบอกไปเก่งกับเจ้าหน้าที่โอ้ยเนาะ
แม่นว่า
มันไม่มีประโยชน์หรอกครับเอ้ย ครับเอาขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันครับขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันเนาะ
เอาส่งมอบความสุขกับศิลปินนี่คือศิลปินอีกท่านหนึ่งที่จะสังกัดวงสองสาวน้อยลำเพลินโชว์ขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือกับสาวน้อยจังหวัดร้อยเอ็ดฮักแพงวรัญญาพร
ขอบคุณครับ
เอาใจคนมากวนด้านหน้าเวทีกันแล้วกันเด้อค่ะเด้อ สายลมและมาช่วยพัดพ้องสาวหัวทองออกร้องน้ำเพลินโยกย้ายไปเถิดโยกย้ายไปเถิดน้องน้ำเพลินเสียงต่อน้องแทงคอถึงเสียงกันไปหน้ามาเตรียมแขนเตรียมต่อและเตรียมต้องมาบอกอีนะ โอ้ย ผู้ใดลุกขึ้นก่อนผู้ใดนั่ง หัวใจห่วงเป็นวางจะมีใครบ้างสมัครเป็นแฟนถึงแม้ไม่รอเราถึงแม้ไม่รอเราขอให้ใจเขาไม่อดทนรักเดียวต้องตกตกนั่งขอให้ยอมตัวไม่ได้ ไม่ใช่ของสำคัญรักแค่นั้นไม่พอถ้าไม่ชอบแล้วพอติดต่อห้องพ่อไป ก่อนนอน ขอบคุณค่ะ น้องน้อยอยากให้พ่อและเทวาอาวรณ์ก่อนละหันก่อนก่อนละหันอ่อนน้ำพีจังไหนที่ได้เป็นของพี่น้องเป็นพี่น้องเป็นยังกะลาปาสัก ขอพี่น้อง
ฮักแพงวรัญญาพร กับอีกหนึ่งเรื่องราวต่อจากนี้ไป เป็นชีวิตจริงของสาวน้อยผู้หนึ่ง อยู่กลางท่ามกลางท้องไร่ท้องนา สตอรี่เรื่องนี้จะส่งมอบความสุขให้พี่น้องได้รับชมตั้งแต่บัดนี้ กับสตอรี่พ่อโจอุ๋งอิ๋งเพชรบ้าน